มันหลุดอะไรวะ หลุดอะไรของมันวะคนดู แม่งหลุดเฉยเลย เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน หลุดได้ไงวะ เดี๋ยว เออบทมันจะหลุดนะบทมันจะหลุดมันก็หลุดง่ายๆเลย มันมีปัญหานิดหน่อยครับคุณดู ออกทำไมไรอะออกทำไม <laughs> มันหลุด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  เน็ตมันหลุดครับมีปัญหานิดหนึ่งครับคุณภูผา รอสักครู่ได้ไหมเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน มันมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นนะนี่ดูดู เมื่อกี้มันหลุดได้ไงก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันขึ้นสี่พันเนี่ยมันไม่หลุดนะ หา หลุดเฉยเลย ผมงงเลย ได้ยินเสียงชัดไหมอะคุณภูผา เสียงโอเคไหม มันไม่ได้ยินเสียง ดังขนาดนั้นนะ หา หลุดเฉยเลย ผมงงเลย ไม่ได้ยินเสียงดังนะมันแบบ ไม่ได้ออกเนี่ยไม่ได้ออกเนี่ย โอ้มันหลุดเฉยเลย บิดผมอะ <laughs> บิดอะไร เมื่อกี้ก็เล่นนี่สองสองใช่ปะ ขอเล่นด้วยได้ไหมได้ดิคุณอาร์ต เชิญมาเลยเชิญมาเลย เชิญมาเลยเชิญมาเลย เฮ้ย อยากดูฟอร์มคุณอาร์ตเลย ไม่ได้เล่นนานเลย เดี๋ยวนี้ตึงแน่เลย แต่ละคนนี่แบบโอ้โห ระดับตึงๆเลย มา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 เชิญมาเชิญมา เชิญมาเลยคุณอาร์ต เป็นเพื่อนกันหรือยังอะนั่นน่าจะเป็นเพื่อนนะนี่ไง เป็นเพื่อนอยู่นะ คนเขานอนไปหมดแล้วเวลาเนี้ยไม่มีคนเล่นหรอก <laughs> แบตเหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์เว้ย ฟอร์มแย่ครับช่วงนี้โอ้ใช่เหรอ เดี๋ยวนี้มันมันมันน่าเบื่อเนาะเกม FC อะ พอมาแบบรับนี่แบบว่าไม่รู้จะเล่นอะไรว่าเรา พอเราแบบว่าไม่ได้สายเติมจัดจ๋านี่แบบว่าเราหมดสิทธิ์ได้กุลิตเลยนะ โอ้ ไม่ได้เลยกุลิตอะ เมื่อก่อนนี่แบบว่า เล่นทุกร่างอะ แต่ปีนี้ไม่ไม่เล่นแล้ว วิดดี้ วีนี่ผม ติง ติงกาวอะไรอะ ไม่ค่อยได้เล่นสิบดาวเองครับโอ้ผมก็เหมือนกันแหละคุณอาร์ต ผมเล่นตลอดนะแต่ว่าผมเล่นกาก <laughs> เล่นกากอะ ก็เลยอยู่สิบดาวเหมือนเดิมเลย สบายดีไหมคุณอาร์ต สบายดีเนาะ ดีครับพวกเอ้ยสวัสดีครับเอ้ยคุณดีแลกสวัสดีครับสวัสดีคุณหนูนาด้วยนะครับสวัสดีครับ คุณหนูนาหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าใคร เกมทำมาแบบนี้มันสนุกเลยใช่ใช่ใช่มันเหมือนเป็นเป็นเปสอะ เออมันมันน่าเบื่อมัน คือคือแรกอะคือถ้าแรกมันมันมันโอเคนะ ถ้าแรกมันมันโอเคกว่านะคุณดู ผมชอบแรกมากกว่าเพราะว่ามัน ขอดูตั้งค่าหน่อยครับตั้งค่าอะไร ตั้งค่าอะไรอะ gameplay เหรอ อืมอืมอืมดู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  ไม่มีอะไรหรอก เนี่ย <laughs> ปิดหมดเลยดู เห็นปะ ผมแอดนะ